5 คำถามสำคัญนะคะที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายค่ะ และไอเดียคำถามนี้นะคะ ครูได้มาจากคุณไรเดอร์แคโรลนั่นเองนะคะ และครูนะคะก็เอามาเขียนไว้นะคะใน Bullet Journal ของครูนั่นเองคำถามแรกเลยนะคะ คือสิ่งที่จุดประกายความสงสัยความอยากรู้ของฉันค่ะ คืออะไรค่ะ ให้เราลองเขียนดูนะคะว่าคุณกำลังสงสัยอะไรอยู่ หรือคุณกำลังอยากหาคำตอบในเรื่องอะไรค่ะ ค่อยๆเขียนดูนะคะ และข้อที่2นะคะ passion ในการลงมือทำของฉันคืออะไรค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจแรงขับของคุณนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณอยากทำสิ่งนี้คุณอยากทำเพื่ออะไรนั่นเองค่ะ และข้อที่3อะไรคือความสำเร็จที่ฉันเนี่ยอยากจะบรรลุนั่นเองค่ะ คือคุณนะอยากให้มันมีผลลัพธ์อะไรบ้าง ให้คุณเขียนมานะคะ คุณก็บอกเลยว่าคุณอยากขยายธุรกิจ คุณอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้ ปีละ2ครั้งนะคะ ข้อ4ฉันต้องทำอะไรบ้างค่ะ ก็คือไอตัวเป้าหมายที่คุณอยากจะบรรลุเนี่ยค่ะ ให้คุณเขียนอีกค่ะว่าแล้วการที่คุณจะไปบรรลุเป้าหมายนั้น คุณต้องทำอะไรบ้าง สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณอยากพาพ่อแม่คุณไปเที่ยวต่างประเทศ คุณต้องทำอะไรบ้างคะ คุณก็ต้องดูว่าคุณอยากพาเขาไปประเทศไหน พ่อแม่คุณตอนนี้เขามี concern อะไร เขาชอบ กินอาหารอะไร เผื่อบางทีไปบางประเทศเนี่ยเขาอาจจะไม่อาหารไม่ถูกปากเขาอาจจะไม่ชอบแบบนี้นะคะ flight สายการบินมีไหม ฉีดวัคซีนครบแล้วหรือยัง พาสปอร์ตหมดอายุไหม มันจะมี action เล็กๆย่อยๆนะคะ ให้คุณเขียนว่าเนี่ยแหละคือวิธีการที่คุณจะพาพ่อแม่คุณไปเที่ยวเนี่ยคุณก็ต้องวางแผนว่าเตรียมการว่าคุณจะพาเขาไปได้ยังไงนะคะ และข้อสุดท้ายก็คืออะไรคือนิยามความสำเร็จของฉันค่ะ มันคือสิ่งที่คุณกำหนดและบอกกับตัวเองค่ะว่าอะไรคือความสำเร็จของคุณ นิยามของมันว่ายังไงค่ะ ความสำเร็จนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องรอให้ใครนิยาม คุณไม่ต้องรอให้ใครมานั่งแจกใบประกาศนียบัตร ไม่ต้องรอให้ใครมานั่งติดเข็มอะไรให้คุณนะคะ แต่ว่าคุณนิยามไปเลยค่ะว่าความสำเร็จคุณมันหน้าตาแบบไหน และคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะที่เป็นคนกำหนดมันได้ค่ะว่าคุณเนี่ยเป็นคนสำเร็จแล้วหรือยังค่ะ และนี่ก็คืออาหารสมอง 2 นาที ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับใครเอาเทคนิคนี้ไปใช้และได้ผลยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ วันนี้ครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ